Quest 3 ดูเว็บสารคดีไม่ได้ทำยังไงดี คลิกที่ Quick Setting เลือกที่ Wi-Fi จากนั้นมองหา Wi-Fi ที่เรา Connect อยู่ให้เลือกเข้าไปที่ Wi-Fi ตัวนั้น เลื่อนลงมาด้านล่าง ดู IP address และจำไว้นะครับ รวมไปถึง Gateway ด้วย เลื่อนขึ้นไปด้านบน กด Forget Network จากนั้น Network จะถูก Disconnect ออก เลือกที่ Wi-Fi ตัวเดิมที่เราเคยใช้ จากนั้นนะครับเลือกที่ Advanced IP Setting ให้เลือกไปที่ Static จากนั้นให้ป้อน IP address กับ Gateway ที่เราได้บันทึกเอาไว้ รวมไปถึงป้อน Network Prefix 24 ด้วย ที่สำคัญคือ DNS 1 กับ DNS 2 ซึ่งเราจะป้อน 8.8.8.8 และ 8.8.4.4 แล้วจึงกด Confirm จากนั้นป้อน Password ของ Wi-Fi ให้ถูกต้อง คลิกที่ Connect การที่เราเซต DNS ในครั้งนี้จะเป็น DNS ของ Google ซึ่งเราจะสามารถเข้าสู่เว็บไซต์สารคดีได้ รวมไปถึงเรายังมี DNS ที่เป็นของ Cloudflare 1.1.1.1 ก็สามารถทำได้เหมือนกัน